สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เรื่องด่วนที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมตัวรับในตอนนี้คืออะไรนะคะ เรื่องด่วนเลยที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับในตอนนี้คืออะไร เร็วๆนี้แหละที่มันจะเกิดแน่นอนคุณต้องเตรียมตัวตั้งรับแหละค่ะ คืออะไรเอ่ยไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งได้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูดีกว่าเรื่องที่คุณจะต้องเตรียมตัว อ่า เตรียมตัวรับที่มันจะเกิดแล้วเนี่ย คือเรื่องอะไรเอ่ย สองเหรียญ แปดดาบ The Judgment อ่า The Wheel of Fortune ห้าถ้วย เล่าเท้าความสักนิดก่อนนะคะว่า สิ่งที่คุณเจอเจอมาชีวิตก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคร่าวๆ การเงินการทอง โอ้โห มันมีแต่ชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะ หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนหน้า หมุนหลัง หมุนอยู่นั่นแหละ ก็ยังดีนะที่ยังพอหมุนได้หรือเปล่า ยังพอจะหมุนได้ เรื่องของความรักนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ มีแต่ความเศร้า มีแต่ความผิดหวังอะ มีแต่ความไม่สุขสมหวัง กับคนที่คบอยู่ก็โอ้โห ไม่แน่ไม่นอน เดี๋ยวก็คบ เดี๋ยวก็เลิก เดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็จบ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไปอยู่อย่างนั้นอะ อืม คุยกันสองคำก็ทะเลาะกันที ก็อึดอัดกันที ก็จบกันที แล้วก็ตามง้อกันที วนมันอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ชีวิตเจอเจอแต่เรื่องอึดอัด พันธนาการที่อึดอัดไหมคะ ไม่ว่าจะคนรอบข้าง อ่า แต่จริงๆแล้วในความอึดอึดอัดที่เป็นแปดดาบเนี่ย มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเจอเจออยู่ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่าย แล้วคุณเหมือนกับว่ามัน มันตันไปทุกทางอะ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองนะคะ ไปกำหนดจิตของคุณเองว่าคุณต้องอยู่ตรงนั้น ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างที่เป็นเหตุผลส่วนตัวของคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วถามว่าคุณจำเป็นต้องอยู่จุดนั้นไหม ถ้าจุดจุดนั้นมันมีแต่ความอึดอัด มันมีแต่ความลำบากใจ มันมีแต่ความไม่สบายใจ หรือมันรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วอะ ถามว่าคุณออกไปจากจุดนั้นได้ไหมได้อะ อืม แต่คุณเลือกที่จะไม่ออกเอง จะด้วยเหตุผล ด้วยคนข้างหลัง ด้วยเหตุผล ด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณเป็นผู้ปิดตามัด มัด มัดตัวคุณเองไว้ ทั้งที่ทางข้างหน้าคุณเห็นไหม มันก็เป็นน้ำตื้นๆนะ มันไม่ได้มีหุบมีเหวอะไรเลย มันสามารถที่จะเดินออกไปได้สบายๆอะ แล้วไอ้คนข้างหลังคุณเนี่ย มันก็ไม่ได้มีใครทำร้ายคุณนะ แต่คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่มันเป็นเหตุผลบางอย่าง มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำคุณจะต้องอยู่ โดยที่คุณอาจจะคิดว่า เอ่อถ้าคุณไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวคนข้างหลังเขาจะล้มไป เดี๋ยวคนข้างหลังเขาจะมีปัญหาไหมแต่จริง ๆ แล้วคุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ คุณอาจจะกังวลไปเอง แล้วสร้างความอึดอัดสร้างพันธนาการให้กับตัวเอง หรือบางทีคุณอาจจะกลัวว่าเฮ้ยถ้าฉันออกไปเดินออกจากจุดนี้ไปแล้วฉันอาจจะไม่รอดก็ได้ ฉันจะรอดไหมมันจะแย่กว่าเดิมไหมด้วยความกลัวของคุณอ่ะมันทำให้คุณ เอ่อผูกพันธนาการตัวคุณไว้กับที่เดิมๆที่ที่มันอึดอัดที่ที่มันไม่มีทางออก แต่ว่า The Judgment ขึ้นเนี่ยนะ เขาก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะจบสิ้นไป มันเป็นบ่วงกรรมที่เหมือนกับชีวิตคุณมักจะได้เจอเจออยู่เสมอ ในรอบเจ็ดปีแม่หมอเชื่อว่าคุณน่าจะได้เจอเจอเรื่องอึดอัดสักครั้งหนึ่งเราจะต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเสมอ ชีวิตน่าจะไม่ได้อยู่นิ่งกับที่ แม้ว่าชีวิตคุณจะผ่านเรื่องราวที่มันทุกข์ใจหรือบางครั้งความผิดพลาด มันอาจจะเกิดจากตัวคุณเองก็ได้นะ บ่อยครั้งนะคะที่เหมือนกับว่าความผิดความทุกข์อุปสรรคในชีวิตมันเกิดจาก อารมณ์ตัวคุณเอง อย่างเช่นถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ดื้อ อารมณ์ร้อน เป็นคนไม่ยอมใคร เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเกินไป เป็นคนพูดตรงเกินไป หรืออะไรก็ดี หรือเป็นคนที่ใจดีจนเกินไปนะคะ คำว่าใจดีจนเกินไปคือบางทีไปช่วยเหลือผู้อื่นจนจนมันนำความทุกข์ให้กับตัวเอง โดยเฉพาะช่วยเหลือเรื่องของการเงินน่ะกับผู้อื่นกับเครือญาติกับใครก็ดี แล้วมันทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ จะไปทวงก็ไม่ได้ อืมคือทวงแล้วมันก็ไม่ได้คืนนะคะ <laughs> ครั้นจะไม่ทวงตัวเองก็จะหมุนไม่ออก อันนี้ค่ะ บางครั้งก็เกิดจากตัวคุณเองอ่าตัวคุณเองที่เป็นคนนำปัญหาเข้าตัวเองก็ได้หลายหลายครั้ง โดยเฉพาะความรักบางครั้งในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเจอรักที่มันอึดอัดไหม เจอรักที่มันหย่าร้างกันก็ดี จบสิ้นกันก็ดี แล้วบางครั้งความ ความสูญเสียความผิดพลาดมันก็อาจอาจจะเกิดจากตัวคุณเองก็ได้ แต่ถ้าคุณมัวแต่ คิดแต่เรื่องเก่าๆที่มันผ่านมานะ คิดแต่ความเศร้าที่มันจบไปแล้วอะที่มันไม่มีวันที่จะกลับไปแก้ไขอดีตได้ แล้วก็ผูกพันธนาการตัวเองจมปลักอยู่กับในความเศร้า จมปลักอยู่แต่ความผิดพลาด เขาเรียกว่าคนจมปลักอยู่แต่อดีตที่มันฝังตัวเองอยู่กับอดีตอะ โดยที่ไม่มองถ้วยอีกสองใบในอนาคต โดยที่ไม่กล้าที่จะเปิดตา ไม่กล้าที่จะเริ่มชีวิตใหม่ ไม่กล้าที่จะเดินออกมาข้างหน้า เพียงเพราะความกลัว เอ่อ ความกลัว เอ่อ ความวิตก ความกังวล ทั้งที่จริงๆแล้วถามว่าบ่วงกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอเจอไหม มันเป็นโชคชะตาของคุณนะ มันเป็นอดีตกรรมของคุณที่ยังไงยังไงคุณก็ต้องเจอเจอสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าสิ่งเหล่านี้คุณจะผิดหรือว่าเป็นผู้ไม่ผิด ก็แล้วแต่ แต่ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่มันจบสิ้นลงไปแล้ว เขาบอกว่ามันจบลงไปแล้ว คุณจะไป คิดถึงมันทำไมอีกล่ะ มีใครบ้างไหม มีมนุษย์คนไหนบ้างที่เกิดมาแล้วไม่เคยผิดพลาดอะไรในชีวิตเลย เกิดมาแบบไม่เคยล้มเลยอ่ะ มีไหม เป็นไปไม่ได้อ่ะเด็กเกิดมาก่อนที่จะเดินได้มันก็ต้องหกล้มอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาถูกปะ <laughs> เออมันคือทุกคนมีความผิดพลาดแต่ทุกคนต้องรู้จักอันดับแรกเราต้องรู้จักให้อภัยตัวเองก่อนนะคะถ้าคุณไม่ให้อภัยตัวคุณเองชีวิตคุณก็จะ อยู่เป็นแปดดาบอยู่อย่างเงี้ยไปไหนไม่ได้เลย แล้วคุณจะไปรออะไรอ่ะในเมื่อคุณไม่ทำอนาคตไม่ทำปัจจุบันไม่ทำปัจจุบันวันนี้ให้ดีเพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าคุณจมปลักอยู่กับอดีตแล้วคุณจะรออะไรในอนาคตในเมื่อตัวคุณเองไม่มีอนาคต ตัวคุณเองไม่สร้างอนาคตคุณก็ไม่มีอนาคตอะไรให้คุณรอคอยอ่ะถูกป่ะให้คุณจะไปเตรียมตัวตั้งรับอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสลัดออกจากอดีตสลัดออกจากตรงนี้กระทำตัวเองใหม่เริ่มชีวิตตัวเองใหม่ฟื้นฟูตัวเองใหม่เนี่ย มันหมายความว่าพลังงานในตัวคุณเริ่มเปลี่ยนสิ่งต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น ถ้าคุณไม่ถีบจักรยานออกจากบ้านถ้าคุณไม่ก้าวเดินออกจากบ้านคุณจะไปเจอตลาดไหมคุณจะไปเจอผู้คนไหมคุณจะไปหาของกินได้ไหมถ้าคุณขังตัวเองอยู่แต่ในบ้าน อ่าคิดง่ายๆเหมือนกันทีนี้คลิปของเราวันนี้ก็คืออ่าคุณคุณจะมีการเตรียมตัวรับอะไรเข้ามานะคะในที่นี้เรามาดูกันดีกว่า ก่อนอื่นนะเขาแนะนำว่า อ่าคุณจะต้องจบอดีตหยุด หยุดที่จะขังตัวเองนะคะหยุดที่จะฝังตัวเองอยู่กับอดีตนะคะ ออกมามองโลกมองอนาคตหน่อยนะคะมองแสงอาทิตย์ยามเช้านอกบ้านหน่อยนะคะอย่าขังตัวเองอยู่แต่ในห้องมืดๆซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไร อ่าต่อดีกว่าเนาะ อ่า สิ่งอ่าเราก็มาดูว่า สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับเนี่ยนะคะคืออะไรเอ่ย อยากรู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรโหสิบไม้เท้าเออแบกภาระอยู่บนบ่าเต็มไปหมดก็เข้าใจแหละคนที่มีภาระมากมายในชีวิตเนี่ยถ้าเกิดคุณล้ม คนข้างหลังก็ล้มถูกปะแต่ตามหน้าไพ่เหมือนกับว่า เขาไม่ล้มอะต่อให้คุณออกมาเขาก็ไม่ล้มนะคะแต่ถ้าคุณแบกจนวันหนึ่งหัวเข่าคุณกล้ามเนื้ออักเสบเข่าคุณหมดแรงมันก็ล้มทั้งหมดอยู่ดีแหละถูกปะอืมทำไมคุณไม่วางไม้ลงไปก่อนล่ะ วางไม้ลงไปก่อนแล้วค่อยๆแบกทีละสองสามอันเท่าที่คุณจะแบกไหวยังไงที่สุดแล้วคุณก็แบกครบสิบสิบอันอยู่ดีนั่นแหละถูกไหมถ้าแบกไปพร้อมเดียวกันสิบอันทั้งหมดคุณแบกคนเดียวทั้งหมดมันอาจจะร่วงหล่นไปได้อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ตัวคุณเองอาจจะเหนื่อยล้าแล้วถ้าคุณล้มขึ้นมามันก็ล้มทั้งสิบไม้นั่นแหละจริงปะก็สู้วางเอาไว้แล้วค่อยๆแบกไปดีกว่าไหม ภาระอะไรก็ตามที่มันรู้สึกหนักหน่วงอ่ะคุณก็แบ่งให้คนคนข้างหลังคนในครอบครัวคนในองค์กรคุณทำบ้างต้องหัดเรียนรู้ที่จะไว้ใจผู้อื่นและเชื่อมั่นในความสามารถผู้อื่นบ้างนะคะ คนเราไม่ได้เก่งเก่งทุกคนตั้งแต่เกิดเนาะมันต้องอาศัยประสบการณ์และการเรียนรู้ อาร์ ดี Empress สิ่งที่คุณควรจะเตรียมตัวตั้งรับที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยค่ะ อา The Empress The Magician ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์บางอย่างจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ในชีวิตการปรับเปลี่ยนพลังงานครั้งสำคัญในชีวิตคุณมันกำลังจะเกิดขึ้นคุณจะต้องเตรียมตัวตั้งรับได้แล้วล่ะค่ะ มันเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยโชคชะตามันหมุนมาให้ถึงตรงจุดนี้แล้วคุณจะต้องบางทีคุณอาจจะมีเซนส์ในใจของคุณนะว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มากระแทกกับคุณแล้วให้คุณรู้สึกว่า มันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวคุณอันนั่นแหละค่ะก็คือพลังงาน ที่มาเตือนคุณมาบอกคุณ ทีนี้พลังงานเหล่านี้ในเมื่อมาบอกคุณแล้วสิ่งที่คุณจะต้องเจอเจอคือ โชคลาภที่จะเข้ามาแบบไม่คาดคิด โชคลาภการโยกย้าย การปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็ดีการปรับเปลี่ยนจากสถานะสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดนะคะ แบบคุณไม่ได้คาดหวังแบบคุณไม่ได้ไม่ได้ตั้งรับเลยอะ แต่ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าคุณน่าจะมีเซนส์บางอย่างให้คุณเตรียมตัวนะให้คุณเตรียมตัวรู้สึกได้ว่าเอ้ย คุณอาจจะต้องมีการเดินทางคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานคุณอาจจะต้องมีการโยกย้ายใดๆก็แล้วแต่จิตของคุณจะมีการ สื่อนำให้คุณรู้ก่อนล่วงหน้าได้เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตสัมผัสนะ หรือบางครั้งคุณไม่มีจิตสัมผัสคุณไปเจอหมอดูหมอดูอาจจะบอกคุณล่วงหน้าแล้วก็ได้ว่าเอ้ยชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะให้คุณเตรียมตัวเตรียมตัวเองเลยค่ะเตรียมให้พร้อมเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นคุณจะได้ไม่รู้สึกว่ามันปุบปับจนตั้งรับไม่ทันแต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมีสิ่งที่ไม่ดีเพราะสิ่งที่ไม่ดีของคุณมันกำลังจะจบสิ้น อาจจะเป็นเพราะว่าคุณปรับเปลี่ยนพลังงานตัวคุณเองด้วยมั้งกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่นะคะทิ้งอดีตอ่ะกล้าที่จะทิ้งอดีตที่มันปวดร้าวกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆพลังงานในตัวคุณก็เลยเปลี่ยนไปด้วยนะคะ คุณอย่าลังเลใจเขาบอกว่าอย่าลังเลใจ อ่าแม่หมอเอาไพ่สลับกันหรอกเหรอนี่อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะก็เป็น The Magician ตัวเดิมเนาะเออบางทีก็มีนะไพ่ซ้อนกัน สีไปเหมือนเหมือนกันอ่าเป็นไพ่ The Magician เหมือนกันก็ผ่านนะคะ The Chariot อ่าบ่งบอกว่าตัวคุณเอง ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วคุณรอคอยคนรักอยู่ด้วยความอึดอัด ด้วยความ ด้วยความผิดหวังก็ดีด้วยความคือมันเป็นความรู้สึกที่อาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อกันจนคุณรู้สึกคิดมากบวกกับคุณและเขาอาจจะมีภาระที่เยอะแต่เขาบอกว่า คู่ของคุณเนี่ยมันเป็นคู่รักในอดีตชาติเขากำลังอ่าพลังงานอ่ะพลังงานในชีวิตกำลังจะเหวี่ยงเขาเข้ามาหาคุณแบบปุบปับนั่นหมายความว่าเขากำลังจะเดินทางมาหาคุณแบบปุบปับนะคู่ของคุณ คู่ที่เป็นพรหมลิขิตของคุณคู่รักในอดีตชาติของคุณคู่ที่คุณอาจจะเคยเจอเจอเขาแล้วก็เกิดการเป็นรักแรกพบหรือคุณจะได้เจอเจอรักครั้งใหม่ ที่แบบปุบปับอะแบบไม่คาดคิดอะค่ะแล้วพลังงานคนนี้จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า เขาจะเดินทางมาเพื่อขอคุณแต่งงาน หรือคุณจะต้องมีการแต่งงานกับเขาแน่นอน เตรียมแพ็คกระเป๋าไว้ค่ะ มีอะไรที่จะต้องทำในประเทศนี้ก็รีบทำไป จะต้องคุยกับเพื่อน จะต้องไปสังสรรค์กับเพื่อน จะต้องคุยกับพ่อแม่พี่น้อง จะทำกิจการส่วนตัวอะไรก็รีบทำนะคะ เหมือนเขาบอกว่าคุณต้องเตรียมตัวแล้วนะคะ เมื่อคนคนนี้เดินทางมาหาคุณปุ๊บ คุณ จะต้องเปลี่ยนสถานะ อาจจะออกจากงาน เปลี่ยนรูปแบบชีวิต อาจจะเปลี่ยนจาก จับกังไปเป็นคุณนายอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เปลี่ยนจากคนทำงานไปเป็นคุณนายไปเป็นมาดามก็ได้ แล้วก็มีหน้าที่จะต้องเดินทางไปทำงานกับเขา เป็นกุนซือร่วมกับเขา เป็นที่ปรึกษาในชีวิตของเขา เป็นทั้งคู่รักที่ปรึกษาของเขาก็ได้นะคะ คืออาจจะต้องตลอนตลอนตลอนไปด้วยกันรอบโลกอะค่ะ อืมเขาบอกแบบนี้บอกว่านี่เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมตัวเองให้พร้อม ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรฉันความรู้สึกมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องเตรียมตัวแต่งงานแล้วอะหรือว่าฉันจะต้องเตรียมตัวย้ายไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเอ่อให้คุณเชื่อในเซนส์สัมผัสนั้นนะคะ เพราะเซนส์นั้นคือการมาบอกคุณล่วงหน้าเนี่ยสิ่งที่จะเกิดกับคุณให้คุณเตรียมตัวตั้งรับเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คนรักของคุณจะเดินทางจากทางไกลมา อาจจะมาขอคุณแต่งงานและพาคุณไปอยู่ด้วยนะ อันดับที่สองก็คืองานใดๆที่คุณสมัครเอาไว้ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงกิจการงานใหม่ของคุณ อาจจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะเตรียมตัวไว้เลยค่ะ เอ่อใครที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่า เงินมันขัดสนมะ หมุนซ้ายหมุนขวา แต่เขาบอกว่าไม่แน่นะ คุณอาจจะปุบปับที่จะได้ขายที่ได้อสังหาริมทรัพย์ ได้ขายอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินก้อนขึ้นมา และกลายเป็นเศรษฐีนีได้ชั่วพริบตาก็ได้นะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่อ่าคุณจะต้องเตรียมตัวตั้งรับนะ คือ เราอาจจะต้องเตรียมตัวเป็นเศรษฐีนีกันนะประมาณนี้นะคะ <laughs> ความสำเร็จสุขสมหวังมันจะมาหาคุณแบบ ทุกสิ่งมันจะเกิดแบบปุบปับนะคุณ มันเป็นพลังงานที่ The Wheel of Fortune น่ะ มันคือวัฏจักร กงล้อแห่งชีวิตที่มันหมุนเข้ามาหาคุณแล้วน่ะ ยังไงยังไงคุณก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับแบบไม่คาดคิด เป็นในทางสุขสมหวังนะคะ ทั้งด้านการเงินคุณก็อาจจะได้โชคลาภเงินทองมา อาจจะได้มาจากคู่ครอง อาจจะอาจจะได้มาจากการงาน หรืออาจจะได้มาจากอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะได้มาจากโชคลาภที่คุณไม่คาดฝันก็ได้ แล้วมันเปลี่ยนสถานะคุณให้เป็นคุณนายคุณชายได้อ่ะ อืม ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงคุณก็ได้เจอเจอผู้ชายที่เก่งฉลาด เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะ หนุ่มหล่อเท่นะคะ มีความแตกต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิงแหละ อืม เป็นคนที่สถานะมั่นคง ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ได้เจอเจอผู้หญิงที่เป็นแบบเหมือนดันเศรษฐีนีนะคะ ทำงานหาเงินเก่งมากอ่ะ บางครั้งคุณอาจจะไปเจอแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคนโสดที่แบบหืออายุเยอะแล้วก็ได้นะ แต่ล้วนแล้วแต่ไม่ว่าสถานะใดๆ คือคุณจะได้แต่งงานกับคนนี้แบบปุบปับแบบไม่คาดคิด เขาจะเดินทางมาหาคุณและพาคุณไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปอยู่ดินแดนของเขา หรือไม่ก็ซื้อบ้านซื้อช่องให้คุณอยู่นะคะ แบบปุบปับนะ คุณต้องเตรียมตัวนะ เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ถ้าคุณมีเซนส์บอกคุณล่วงหน้าก็ให้เชื่อในเซนส์ของคุณเลยนะ The Devil สามเหรียญเนี่ยเห็นไหมคุณจะได้ขายอสังหาริมทรัพย์จริงๆด้วยนะคะ ใครที่รอขายที่ขายทางหรือทำธุรกิจนายหน้าหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามคุณจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะ ได้มาแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดหวังนะคะ เออใครที่ปรารถนาอยากจะเป็นมาดาม อยากจะเป็นคุณนายนะ คุณจะได้เป็นสุขสมดังใจหวังนะคะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว อย่างน้อยคุณก็ควรที่จะเตรียมตัวแพ็คกระเป๋า แล้วก็เตรียมตัวทำกิจวัตรประจำวันของคุณอย่างเช่น ไปเสริมสวยนะ ไปทำอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณนะเพราะถ้าคู่ของคุณเข้ามาแล้วคุณอาจจะไม่มีเวลาได้เป็นเวลาส่วนตัวนะ อาจจะติดกันเป็นปาท่องโก๋นะคะอืมติดกันไปด้วยกันทุกที่น่ะ คือเขาอาจจะมีบุคลิกที่แบบค่อนข้างขี้หึงขี้หวงนะเอ่อในลักษณะชีวิตของคุณคุณจะมีการเดินทางไปรอบโลกเลย ชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์น่ะ สุขสบายอะค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ คุณอาจจะต้องไปฝึกภาษา อาจจะต้องไปฝึกภาษา เพราะว่าคุณอาจจะต้องไปต่างถิ่นต่างแดน แล้วอาจจะต้องใช้ภาษาของเขานะคะ การเตรียมตัวของคุณ คุณก็ต้องเตรียมตัวฝึกภาษาแต่เนิ่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะคุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวรอบโลกกับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวตั้งรับนะคะ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ มันจะมาแบบปุบปับมาแบบพุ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 บเลยอ่าประเดี๋ยวถ้าคุณไม่เตรียมตัวก่อนไม่ตั้งรับก่อนเดี๋ยวคุณจะเตรียมตัวไม่ทัน เดี๋ยวมันจะวุ่นวายกลาหลอลหม่านอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีเซนส์แต่เนิ่นๆคุณก็เตรียมตัวแต่เนิ่นๆเลยค่ะ เรียนภาษาเอาไว้แพ็คกระเป๋าเอาไว้ มีกิจกรรมอะไรกับครอบครัวก็สังสรรค์กับครอบครัวให้มันเต็มที่เออเดี๋ยวถ้าคู่ของคุณมาเออหรือว่ามีงานใหม่ต้องไปต่างถิ่นต่างแดน คุณก็จะได้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้กินข้าวกับพ่อกับแม่ ฉันยังไม่ได้นอนกับแม่ ฉันยังไม่ได้ไปเสริมสวยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยทำไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ถึงเวลาก็จะได้ ไปได้อย่างสบายใจนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดแบบรวดเร็วมากเลยเร็วๆนี้ด้วยนะ โอเครับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ